คลิปวิดีโอนี้จะยาวนิดนึงนะครับ แต่เพื่อเป็นการตอบคำถามให้กับหลายท่านที่ยังสงสัยเกี่ยวกับตัวหมวกกันน็อกของ Troy Lee Designs ว่ามีทั้งหมดกี่รุ่นและก็กี่ราคานะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไล่ step ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นจนถึงรุ่น top สุดไปรับชมพร้อมๆกันครับ เริ่มจากตัวโมเดล GP นะครับ ตัวนี้เริ่มต้นราคา 6,900 บาท วัสดุโครงสร้างภายนอกเป็นโพลีอะไคไลท์ครับ รวมภายใน ส่วนภายในหมวกกันน็อกนะครับ ก็จะเป็นตัวโฟม EPS สำหรับป้องกันการกระแทกนะครับ ขยับขึ้นมานะครับ ตัวนี้จะเป็นโมเดล GP Pro นะครับ โครงสร้างภายนอกเป็นโพลีอะไคไลท์เหมือนกัน โฟมเหมือนกันกับตัว GP นะครับ การกระแทกด้วย EPS เช่นกัน แต่ตัว GP Pro จะเพิ่มระบบการกระแทกของ MIP เพิ่มมาให้อีก 1 จุดนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะ safety มากขึ้น เพิ่มอีก 1,000 บาท 7,900 บาทนะครับ สีที่ 1 Trooper ครับ สีที่ 2 Trooper สีขาว สีเงาครับตัวนี้ สีที่ 3 50 นะครับ ตัวนี้จริงๆมีสีเหลืองด้วย แต่ว่าสีเหลืองหมดไปแล้ว 50 ตัวนี้ก็จะมีทั้งโมเดลของเด็กและของผู้ใหญ่นะครับ ของเด็กอยู่ที่ราคา 6,900 บาทนะครับ ส่วนของผู้ใหญ่ 7,900 บาทครับ ขยับถัดมาจากตัว GP นะครับ ตัวนี้โครงสร้างภายนอกเป็นโพลีอะไคไลท์เหมือนกัน โมเดล SE4 นะครับ หน้าตาเหมือนกันกับตัว GP เลย ฟองน้ำเหมือนกัน แต่ว่าโฟม การกระแทกด้านในนะครับ นอกจาก EPS แล้วเขาจะเพิ่มตัว EPP เพิ่มมาอีกหนึ่งชั้น ยังไม่พอครับ ยังเสริมการกระแทกหรือการสะเทือนด้วย MIP อีก 1 ระดับ ราคาอยู่ที่ 8,900 บาทครับ step ต่อมานะครับ ตัวนี้คือ SE5 หน้าตาจะเปลี่ยนไปแล้วนะครับ จากตัว 2 รุ่นแรก SE5 จะแถมปีกหมวกสำรองให้ 1 ชุด SE5 Composite นะครับ วัสดุเป็น Composite น้ำหนักเฉลี่ยนะครับ อย่างเช่นไซส์ L ตัวนี้อยู่ที่ 1,300 กรัมนะครับ โฟมเหมือนกันกับตัว GP และ SE4 นะครับหมายถึงฟองน้ำนะ แล้วก็กันกระแทกด้วย EPS และก็ EPP นะครับ ราคาอยู่ที่ 16,900 บาท สีนี้คือสีวิงนะครับ สีที่ 2 นะครับ ตัวนี้สีน้ำเงิน เผื่อใครไม่ชอบสีน้ำเงินนะครับ ชอบสีส้มๆ ก็มีนะครับลายเซเบอร์ เผื่อใครไม่ชอบสีส้มนะครับ เรายังมีสีเหลืองนีออนรองรับ 16,900 บาทเท่ากัน เผื่อใครไม่ชอบลายเซเบอร์นะครับชอบลายดุๆลายไฟแบบนี้ 16,900 บาทเช่นกันนะครับ SE5 Composite กำลังมาเลยนะครับลายไฟ ดูด้านบนครับโหดๆครับ เผื่อใครไม่ชอบลายไฟอยากจะ soft ลงมาหน่อยให้ดูมี pattern นะครับตัวนี้สีเดียวกับเสื้อที่ผมใส่วันนี้เลย 16,900 บาทนะครับ ฟ้าแดงชมพูสีไตรครับ ขยับขึ้นมาจากตัว composite นะครับตัวนี้คือตัวคาร์บอนภายนอกเหมือนกันโครงสร้างรูปร่างหน้าตานะครับแต่เปลี่ยนวัสดุจาก composite เป็นคาร์บอน ราคา 23,900 บาท นอกจากตัวคาร์บอนนะครับที่ได้เพิ่มขึ้นมาก็จะมี ปีกหมวกสำรองมีให้หนึ่งเหมือนกันนะครับแล้วก็กระเป๋าหมวกให้อีกหนึ่งใบนะครับภายใน น้ำหนักเฉลี่ยนะครับอย่างนี้ XL อยู่แค่ 1,340 กรัมครับลายที่1ครับ ลายที่2 Saber คาร์บอนครับ ลายที่3ครับสีด้าน จะออกสีทองๆนะครับบริเวณตรงนี้ ลายที่เท่าไหร่แล้วจำไม่ได้ตัวนี้สีวิงครับลายวิงลายปีกนก 23,900 บาทนะครับอย่างตัวนี้ไซส์ M ก็อยู่ที่ 1,160 กรัมนะครับ ลายไฟครับ สวยงามครับ และลายสุดท้ายครับ อันนี้โทนนี้สวยเลยนะส่วนตัวผมชอบสีนี้มากและดูด้านบนครับเป็น glitter สีทองสวยงามครับ จบไปแล้วนะครับและนี่ก็คือ Troy Lee Designs ทั้งหมดที่เรามีตอนนี้ในหมวดหมู่ของหมวกกันน็อกนะครับชอบสีไหนถูกใจสีไหน capture หน้าจอคอมเมนต์มาบอกกันได้ครับขอบคุณที่รับชมจนจบครับขอบคุณครับ